โอ้ มืดเลย มาผู้ใดนี้ โอ้ ป้าโทสามสหาย ห้องหูจักกันนี่คือเรียวๆสันหางเด็กๆเด็กๆนี่ ฮะหูจักกันฮะ ฮะ ปะทอปะทอ มันเฮือจะมาเหรอ ฮะ มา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 กินข้าวกินน้ำกันมานี่ แน่มิตรภาพของหมา มานี่เร็วมามา
เอามาต่อจะมาไหม มาต่อไหม
พ่อเดินนะตักนี่
เลยกี่ดิ
มามากินที่นี่เลย
อ่ะ
เย็นอ่ะ
โอ้ได้การได้การได้การ
มามาเร็วเร็ว
โอ้จะสอบแล้วนะสอบแล้วแล้วตัวมันยาก
เอาไปต้องให้ต้องให้มันหลายบ่
เออ
มาบักนิดหน่อยเนี่ย กินที่น้อยๆนั้น
กินกิน กินอยู่บ่
ย่านเพิ่นบ่กินนะเพิ่นกินบ่เป็น
บ่เคยกิน
เอา
เออเอาเอาเอาเออเอาเอาเออพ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 อ
กิน พ่อพ่อเดี๋ยวเพิ่นบ่กิน มาน้อยๆนะเฮ้ย ฮ้อนไปลงเล่นน้ำเลยเจ้า คุณ คุณควร
เมื่อเมื่อวัดบ่
ฮะ
เมื่อวัด
เมน มาแต่เฮ็ดบุญ
เออไปเลยเด้อ
โอ้ไปเรื่อยๆเฮ้ยอย่าทะเลาะกัน เอ๊ะเชื่อจะเลาะหน่อยเชื่อ หยุดหยุดหยุดอย่าจะเลาะกัน อย่าจะเลาะกันเข้าใจไหม
เรื่องเถียงกัน
เอออย่าจะเลาะกันอย่าเถียงกันมาสัน โอ้เนาะมักแย่งกันกินเนาะเจ้านี่ก็ได้เนาะ เอาละขนมนี่เนาะเอาไปกิน แต่นมบ่มีแล้ว หมดแล้ว เอาไปห่อสองห่อเจ้า เอาไปสองห่อนะคะคุณพี่
ขอบคุณครับ
ค่ะกินเลย บังน้อยๆเฮ้ยบังน้อยๆเฮ้ยบังน้อยๆเฮ้ย วัน <laughs> เดี๋ยวเลย ปตกสะดงฮะ เจ้าไปตกสะดงไป
บ่เลี้ยงไม่นี่เดี๋ยวค่อยไป
ฮะควายไหมไหน อู้ก็ไปควายหมดดอก อันมองให้ทายสมัยตุยเรียกนี่ก็ได้ ไม่ดับรถให้นะนะพ่อยกนี้ มันเสียงดังนะ ดับเลยเออ เสียงดัง ฮะเบิ่งควายเพิ่นก่อน ควายควายควายเยอะจังเลย แดดร้อนสุดๆ แดดนี่ไม่ต้องมีว่างๆเว้นเลยไง ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้น้องหมาเพิ่นกินอยู่ นะ กินลูกกิน แดดร้อนหลายระวังเป็นฮีทสโตรก เนี่ยเพิ่นอาบน้ำเคลือบผิวเรียบร้อย โอ้แดดร้อนสุดๆเลย เบิ้นได้แก พอได้ปะ บุญบาโตได้สองตัว พอบุญเกีย ผู้คนพาลูกคน ข้ามน้ำได้ทุกคน โน่นโน่นโน่น พาลูกน้อยไปท่องเที่ยว ผิวแห้งแตกละแหง เจ้าจะแจกจะเด้อคอยแลนเด้อ โอ้หญ้าก็บ่ค่อยมีไหม เอ้าจะได้ล่ะ อ้ายนั่นไปใส่ละเมื่อกี้ว่าสิให้เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าอยู่บ้านมาดามมงโพนะคะ ลายอยู่ค่ะทุกคน โอ้ยกินหยังได้ลูกเอ้ยหญ้าก็บ่มีเพิ่นนะ หญ้าก็น้อยน้อยนะคะ อืม มงโพนี่มีหญ้าหลายอยู่ตอนนี้ก็ได้ กินป้าจะสิกินหยังพี่น้อง ขุด อันนี้ขุดลอกนะคะ โอ้ใส่ละน้ำ ขุดลอกในเครืออย่างนี้ เออพื้นที่สวยๆ มันก็ย่างบ่ได้เลยละบาด ที่เห็นบักใหญ่นึงนะก้อนหินใหญ่ขนาดพุ่นนะ ใหญ่แบบสุดๆเลยอ่ะ พวนเพิ่นแล่นกลับบ้านแล้วนอกมา เจ้าอย่าแจดคือเด้อคนแล่นเด้อ มองหน้าคนคนแล่นใหญ่ ไปละเมื่อละ เดี๋ยวงัวควายตามแจดข่อย เจ้าโย่ น่าหลายพี่น้องเอ้ย มือนี่จนเป็นด่างไปแล้วเพราะว่าแดดมันเผานะคะ ต้องขับมอเตอร์ไซค์พร้อม ไปเมื่อบาดนี้ฮ้อนแห้งแล้วไปแล้วไปทางไหนดีนี่บะ เอาทางไหน โอ้ อาแดด อ้อพุ่นนะ คุณกุ๊บพี่นางเถอะ โอ้ ท่านขายยังนอน สวัสดีค่ะ เฮ็ดหน้าปังแล้ว ปลาตาหน้าปรังเยอะ ปลารถไถกุบ ซูมรถไถก่อน คุณกุ๊บ เป็นเฮ็ดหน้าปังแล้วนะคะ เอาไปเป็นหน้าปังหน้าปีค่ะทุกคน นี่กระปลูกมันนะคะ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หวานเพื่อที่จะรอฝนนะคะ เฮ็ดหน้าสมัยนี้ต่างกับสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนนี่ยากจะน้อย สมัยนี้สบายๆค่ะ โอ้